อุ้ยซุสจะภาค3เฮ้ยนั่นมันเราสมัยหนุ่มๆนี่หว่า สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมผม Tanisorn นะครับและนี่คือ God of War ฮะ เอาละตอนที่แล้วนะครับผมไอ้บอยมันพาเรามาที่เฮลไฮม์นะครับ นะจะได้ไปโยธไฮม์อยู่แล้ว แม้โดนขัดมายันนี่เลยนะ เรียกว่าต้องผุดขึ้นจากนรกแล้วก็ไปถึงหุบเขาไว้ได้นะครับโอ้ยไกลเลยฮะ เอาละ อะไรวะเนี่ย มันยังยืนแล้วบอยมานี่ อุ้ยเรืออะไรวะเนี่ย ไป
Wow, it's cold.
ว้าวโคตรเย็น เลย
This is hell?
ที่นี่คือนรกเหรอ ครับ
Not just hell.
ไม่ใช่แค่ นรก
Worst place in hell you could have put us.
มันเป็นที่แย่ที่สุดที่เราไม่ควรจะมาด้วยซ้ำ
I see a ship.
ข้า เห็นเรือ
Get us there.
เราต้อง ไปที่นั่น
It only takes us halfway to Tyr's temple,
เป็น ทางเดียวที่เราจะไปที่ วิหารเทียได้
but at least it gets us far from here.
อย่างน้อยก็จะไกลจากที่นี่หน่อย
For 1,000 mortal lifetimes, the Bridgekeeper kept the living out of this place.
เพราะนั่นไงวิหารเที ย มีมนุษย์เป็นพันคนที่ตกมาที่
But now that you've ripped his heart out, here we are.
นี่ แต่เจ้าก็ ฆ่า กันแล้วนี่
Funny how it all comes around.
<laughs> ตลกจังเลย แต่นี้บาวเดอร์ก็มาอยู่ในนรกด้วยนะครับ เฮ้ย ต้องอะไรมึงยิงลูกยิงมันยิงมันนั่นแหละสวย
Pay for what he said about Mother.
เฮ้ยเขาต้องใช้กับสิ่งที่พูดกับแม่ไอ้หนุ่ม
Boy.
That
นั่น
wasn't me.
ไม่ใช่ข้านะ quest ที่เราไปนู่นใช่ไหมโอเคแต่ผมจะไปนี่นะฮะ ท่านแน่มาแล้วมีของ ไม่เคยพลาดนะผมไม่เคยพลาด ตรงนี้เปิดได้อ๋อ ไม่ต้องวิ่งอ้อมนะฮะ <laughs> โอเค เฮ้ย อะไรวะพื้นพังเฮ้ย มานี่มึงอ่ะโอ้ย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  เฮ้ยหลังเข้าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกนายแม่นายแม่อุ้ย มานี่มึงแล้วไปนู่นโอเค อะไรมึงมานี่มึงอะไรมึงอะไรเฮ้ย เรียบร้อย ไม่โดนกวาดเลยกูกวาด ระเบิด ระเบิดอัดหน้า โอเค มา โอ้ที่ไหนวะเนี่ย
It was me.
นั่นมันข้านี่
But we're gods.
แต่เราเป็นเทพนี่
We can do whatever
เราสามารถทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำ
we want.
Turn away, boy.
หันกลับไปหนูอย่ามอง <laughs>
That's what I said to your mother,
นั่นแหละคือสิ่งที่ข้าพูดกับแม่ของเจ้า
right before I gave it to her.
ก่อนที่ข้าจะให้กันนะ โอ้
That
นั่น
wasn't me.
ไม่ใช่ข้า
I couldn't have done that.
Do not dwell on those thoughts.
ข้าไม่เคยทำอย่าง นั้นน่ะ
Not here.
อย่าจมไปกับมันไม่ใช่ที่นี่
Yeah.
ครับ
We must keep moving.
เราต้องไปต่อ
Yeah.
ครับ โอเค ไม่รู้มีของไหมเอ้ยนี่ไงปีนได้ แสดงว่าต้องมีอะไรใช่ไหม
Head, what was that?
ไอหัว นั่นอะไรอะ
Not just the old and sick come to Helheim,
ไม่ใช่แค่
so do the criminals.
อาการป่วยที่มาจากเฮลไฮม์แต่มันคือ การฆ่าพวกฆาตกร
Hel must not draw a distinction between us and those whom these visions are meant to torture.
เขาจะ ต้อง ถู กลากมาระหว่างเราด้วยแต่จะหยุดยัง
How do we stop it?
ไงดี
Escape Hell
ต้องออกจาก นรก
as soon as possible.
ให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
I'm not gonna let it bother me.
ผมจะไม่ให้เขามา กวนเราอีก
Like you said, Mimir,
เหมือนที่เจ้าบอกมีเมีย
it was just an illusion.
มันก็เป็นภาพ หลอน
That wasn't me.
นั่นไม่ใช่ข้า
No.
ไม่
But it is who you have become of late.
แต่ว่า ก็คือ คนที่เจ้าเป็น
Look, I know I got us into this,
ก่อนที่จะสาย เกินไป ฟังนะข้า รู้ว่าเราทำเรื่องวุ่นแต่ข้าจะพา
but I'll get us out,
เราออกไปเอง
whoever I am.
ไม่ว่าข้าจะเป็นใคร
I will get us out. You will follow orders.
ข้าเนี่ ยจะพาเราออกไป เจ้าทำตามข้าก็พอ
But maybe that's not who I am.
แต่นั่นก็ไม่ใช่ข้าอยู่ดี
It had better be.
แหละ แต่เป็น คนที่ดีกว่านี้
Now let me focus.
คราวนี้ตั้งใจซะ โอเค เผา เผาทิ้งให้หมด โอเค
I don't mean to hurry you, but
ข้าไม่อยากจะเร่งนะ
faster?
แต่ก็เร็วหน่อยก็ดี
Let me think.
ให้ข้าคิดก่อนสิ อย่าเพิ่งเร่งสิ ขอฟาร์มก่อน <laughs> ไปนี้เนาะ ทางไหนวะ ไว้ข้างบน แล้วอันมันทำไงวะ แสดงว่าต้องเอาจากอีกที่หนึ่งมาเหรอ เฮ้ย มีกล่องทุกคนมีกล่อง ขอขึ้นไปเอาก่อนนะ โอเค ขอขึ้นไปเอากล่องนะทุกคน เอากล่องก่อน แล้วค่อย กลับไปนะฮะ <laughs> อุ้ยอยู่ข้างล่าง โอเคผมต้องลงไปข้างล่างใช่ไหม <laughs> ยอมแล้ว ต้องรีบออกจากนรกให้เร็วที่สุดนะครับ ไม่งั้นเราแตก ทำไงต่อวะเนี่ย ทำไงต่ออ่ะ เดี๋ยวนะ แล้ว
Can't feel my fingers.
ข้าไม่รู้สึกถึงนิ้วข้าเลย
Maybe both wind traps need to be filled?
อ่ะ เพราะว่าลมนี้อาจจะทำให้เจ้ารู้สึกชา กูก็ว่างั้นวะ <laughs> ฮึบ เฮ้ยทำไงวะ อ๋อ เห็นละ เห็นละ ไม่ใช่ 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 เอาใหม่ ได้ละ มา ดึงมา เรียบร้อย กลับมา เฮ้ย อ้าว ผายฮะ เฮ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย มานี่ขวาน โอ้โห ไม่ได้เรื่องเลยกู อะไรอะ อะไรอะมึง อะไรมึง อะไรมึง ตบรัวๆ เฮ้ย อุ้ย ยังไม่โดนอีก อ๋อดิ อุ้ย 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 มาดิ มาดิ เมื่อก่อนกูสู้ไม่ได้ เมื่อก่อนกูเวลน้อย ตอนนี้กูเวลเยอะแล้วมา กูสู้มึงได้แล้ว เฮ้ย ดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืม อืมอุ้ย อุ้ยโอ้โอ้ย มึงอะไรนักหนาวะตีเก่งจัง ยิงมันลูกยิงมัน อืม อืม เสย อะไรอะไรระเบิดเลยยิงมันลูก อืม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  อืมมึงทำอะไรมึงทำอะไร เสย ฟันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันไม่ได้ไม่ได้นี่บล็อกไม่ได้ มาดิมึงมาดิมึงเฮ้ย โอเค อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย Chaos Flame เยี่ยม อัปเกรดดาบไปแล้วมั้งเนี่ยผมต้องแข็งแกร่งขึ้นวันนี้ไม่งั้นสู้ไม่ได้แน่ ต้องไปด้านซ้ายเนาะโอเค ขอไปขวากันแล้วกัน ต้องไหลลงไปเหรอ หรือยังไงวะ อยากได้กล่องนู้นน่ะทำไง แสดงว่าข้างหน้านั้นอ้อมได้ข้างหน้านี้อ้อมได้โอเค โอเคนี่ไงอ้อมได้ เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร ตกใจโอ้โหของแตก เฮ้ยมี เฮ้ยข้างบนอุ้ยโอ้โหแลกกันมาล่ะ แลกกันไหมล่ะมึงเรียบร้อย เยี่ยมลูก เอายามา ดูทรงน่าจะยาว โอเคได้แค่นี้เหรอ เฮ้ยไม่ใช่สิ อ๋อพอรู้แล้วพอรู้แล้วต้องทำไงเดี๋ยวนะน่าจะใช่น่าจะใช่เดี๋ยวนะ นี่ไง ได้แล้วฮะ เรียบร้อย easy ว่ะ เยี่ยม เฮ้ยมีศัตรูมีศัตรูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนมาโทษที ไม่โดนว่ะไอ้น้องไม่โดนว่ะ <chuckles> มีอะไรให้เก็บไหมเนี่ย เดี๋ยว นะ
I see Baldur up ahead.
เขาว่าข้าเห็นบาวเดอร์อยู่ด้านบน <coughs> มา ไม่
I would never have wanted this.
ไม่ ข้าไม่ต้องการแบบนี้ฟังก่อน
You had no right.
เพราะเจ้าไม่มีสิทธิ์
Right, I am your mother.
ข้ามีทุกสิทธิ์ข้าคือแม่
You had no right, witch.
เจ้า และเจ้าไม่มีสิทธิ์นาง แม่มด
I can't taste. I can't smell.
ข้า ไม่รู้สึก
I can't even feel the temperature of
ข้าไม่ได้กลิ่นข้าไม่ รับรสชาติข้าไม่รู้ถึง
this room.
อุณหภูมิอะไรเลยในห้องนี้
Feasting, drinking, women,
แม้แต่จะดื่มผู้ หญิง
it's all gone.
ทุกอย่างไปหมดแล้ว
Gone.
แต่เจ้าจะไม่มีทางเจ็บป่วยอีกครั้งหนึ่ง
Pain again.
อีกเลย
Death has no power over you now.
ความ ตาย ก็ไม่มีอำนาจ พอที่จะฆ่าเจ้า
You would rather die?
เจ้าอยากตายหรือไง
Feel again? Yes.
ดีกว่าไม่รู้สึกเหรอใช่ ใช่ข้าอยากตายมากกว่า
Yes.
ใช่
Take it away, Mother.
I can't.
ลงมาไปคุณแม่ได้โปรดท่านแม่ลงไปได้
Please. Please,
โปรด
please take it away.
เอามันออกไปที
Like that.
มันไม่ได้ผลหรอกลูก
Trust me in time.
เชื่อข้าเถอะ เมื่อถึงเวลาเจ้าจะขอบคุณข้า
Come on.
เจ้าจะขอบคุณข้าเอาสิ <laughs> บาวเดอร์นะครับ โดนแม่สาบ ไม่ ข้าไม่ เอาหน้า เอาสิ เอาสิวะ ท่านทำลายชีวิตข้า โอ้ที่รัก เดี๋ยวเราจะช่วยคิดเรื่องนี้ออก ข้าสัญญา เข้าใจไหม ไม่ ไม่ ถ้าท่านจัดการเรื่องนี้ไม่ได้ท่านแม่ ไม่เอาหน้า ทำสิวะ ลูก ทำสิ เอาดิวะ ลูกแม่ โอ้ ดราม่าว่ะ เอาเลยเต็มที่ ไอ้ขี้คาด
I never want to see you again.
ข้าไม่อยากเห็นหน้าท่านอีก
Never.
ไม่อีกแล้ว <laughs> ไม่เห็นธนูอาทิอันเหรอวะ <laughs> เกือบแล้วมึง ไม่เห็นเราได้ไงวะ โอ้โห เดินมุมนี้เห็นแล้วเนี่ย
Freya is his mother.
เฟย่าคือแม่ของ เจ้า
Why did you keep this from us, Head?
ทำไมถึงเก็บ เรื่องจากเราเจ้าหัว
Would you believe it slipped my mind?
I would not.
เคยคิดว่าข้าลืมบ้างไหม
I'm at a loss. I assure you have no reason to keep such a thing a secret.
ข้าจะลืม ก็ได้ ข้ามั่นใจว่าเจ้าไม่มีเหตุผลที่จะเก็บความลับแบบนี้หรอก
There's the boat.
ในบน เรือนั่น
We will speak more of this.
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
Soon.
เร็วๆนี้แหละ อะไรอะ ขี้ขลาด ไอ้ขี้ขลาด ข้าไม่คู่ควร โอ้ บ่นไปเถอะพี่ เต็มที่เลยพี่ เอาอะไรบาวเดอร์ เอาที่สบายใจ เฟย่าคือแม่ของบาวเดอร์เหรอ อุ้ย มันลึกจังวะ มันคมชัดลึกจังเลย มีของมาเนี่ย นี่ไง ไม่เคยพลาดนะผม ไม่เคยพลาด เยี่ยม ได้ของมาคราฟนะครับ ซึ่งเป็นผมว่าดีนะ เวลาเกมมันเราได้อะไรมา เกมมันแจ้งเตือนนะครับ เวลาเราไปหาเซนดีหรือว่าบล็อกอะ มันจะบอกว่าคุณคราฟไอ้นี่ได้แล้ว คุณทำไอ้นู่นได้แล้วก็ดีนะ มา ที่ผมอยากฟาร์มนะ เพราะผมไม่รู้ว่าผมจะได้กลับมาที่เฮลไฮม์หรือเปล่านะ อาจจะไม่ได้มาแล้ว เพราะว่ามาตามเนื้อเรื่องหรือไงก็ไม่รู้ ส่วนมึงไม่ต้อง มานี่ เฮ้ย หลังเข้า หลังเข้า เฮ้ย เฮ้ย อะไรมึง อะไร อะไร ทำอะไร เฮ้ย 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 ลง โอ้โห อะไรมึง หืม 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 เอาไปแดกนี่ เฮ้ย หลังเข้า หลังเข้า มาดิมึง อุ๊ย thank you ลูก thank you thank you ลูก ควง นี่ควง ส่วนมึง ระเบิด ตามด้วย ฮึ ฟาด ฟาด มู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  ยิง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  เรียบร้อย
Chaos.
เฮ้ยอะไรอะ
I will have much to do after I
ข้ามีอะไรต้องทำหลังจากฆ่าเจ้า อะไรวะ
Who is that?
นั่น ใครอะ
We must hurry.
แต่ต้องรีบละเฮ้ยตอนแรกมันบอกว่าอะไรนะ ขวานนั้นผมเนี่ยขวานอันเนี้ย นะครับขวานเลเวทานนะครับไม่สามารถทำอะไรแบบไม่มีประโยชน์ในเฮลไฮม์นะครับเพราะว่าศัตรูเป็นพวกความเย็นใช่ไหมน้ำแข็งนะครับตอนนี้คือผมโยนใส่แบบสบายๆแล้วแบบ ชิวๆอะ <chuckles> อะไรครับเนี่ย คือสุดท้ายคือขวานเลเวทานแล้วก็มีประโยชน์นี่หว่า <chuckles> ฆ่าพวกนั้นได้สบายเลยครับผมแบบเมื่อกี้แบบเบดเคออนที่ไม่ได้หยิบเลยอะ โยนแค่ขวานเลเวทานก็เอาอยู่แล้วอะ ระเบิด โอเค กวาด แล้วก็ตรงนี้มีอะไรไหม farming ไปด้วยนะครับเล่นไปด้วยชิวๆฮะ ผมเป็นสายเรื่อยๆแล้วเกมแนวเนี้ย หาอะไรทำไปเรื่อยนะครับเผื่อได้คอนเทนต์เผื่อได้ปริศนาบ้างเผื่อใครที่เล่นตามนะครับก็อาจจะ ผมจะเป็นประโยชน์ได้บ้างในการที่แบบว่าให้พวกคุณช่วยหา puzzle เจอนะ โอเค เฮ้ยยังไงเจออีกอันแล้ว เรียบร้อย อะไรอะนั่นอะไรอะใช่ไหมนะ อ้าวใช่ด้วยสวย อยู่โคตรเนียนเลยถ้าไม่เห็นด้านหน้านี่คือผมไม่รู้นะ อันสุดท้ายในนี้ อ้าวชิบหายแล้ว ทำไงวะ ปุ๊บทำไงวะเฮ้ยทำไมมันแข็งเงี้ย เดี๋ยวลองดูนี่ดูนะครับ ในเมื่อข้างบนปีนได้แสดงว่าเราข้ามมันนี้ได้ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวนะไปพอ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ มาอันนี้ได้อยู่โอเค เฮ้ย นี่ไงโอ้โห คือเราปีนข้ามได้นะครับแสดงว่าเราต้องข้ามหัวมันได้ มูได้แล้วแม่งเอ้ยใช้หลายวิธีทางจัด ไปฮะโอ้โห นึกไม่ถึงนะเนี่ยเพราะว่าตอนเราดันมาชิดมุมอะครับมันปิดด้านหลังไปเลย ผมนึกว่ามันบล็อกไว้ อุ้ยอะไรอะได้ครบแล้ว เยี่ยมอะตัวนี้โอ้โหเต็มหมดแล้ว Spartan Red นะครับอุ้ยเฮ้ย อะไรอะไรอะไรอะอะไรอะมึง Nightmare อะไรอะ อะไรอะอะไรอะอุ้ย อะไรมึง ไม่ต้องมึงอะ อื้อหือ มึงเอากลับไปมึงเอากลับไป โคตรเดือด เป็นไงครับขวาน Leviathan เนี่ยเป็นไงตอนในเรื่องบอกเอ้ยไร้ประโยชน์หรอกแกเข้าไปไม่ได้เนี่ยกูปาเล่นไปก่อนกูปาเล่นบูมแมลงตอนนี้ <chuckles> โอเคครับ damage แรงด้วยครับแรงพอๆกับ Blade of Chaos เลย ผมฝึกมาดีฮะ
Not entirely sure this is seaworthy.
ดูมันข้าม ทะเลจะไม่คุ้มเท่าไหร่
She will do.
เธอจะพารอดแน่นอนไม่ต้องห่วง อืม โอเค จุดไฟกัน
Give me space to work.
โอเค ขอที่ทำงานหน่อย อืม
Let me help.
หมุน หมุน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 
You have done enough.
จะทำพอละ ไม่ต้องช่วยลูกอยู่เฉยๆ โอเค อยู่ไหนวะ บนนี้ขึ้นได้ โอเค เอานี่ไง นี่ไง ใช่ไหม นี่ไงครับ ได้ละ
The sails are intact.
เฮ้ย โอเค ดึงผ้าใบขึ้น เยี่ยมฮะ ไป
We're moving.
มันขยับแล้ว เยี่ยมเลย
Just bear in mind this boat can only take us part of the way.
ก็แค่ปล่อยความคิดให้ ว่างไว้ตอนนี้แล้วก็ให้เรือพาเราไปส่ง
Tyr's temple is near the top of a tremendous waterfall, which,
วิหารเทียอยู่ใกล้ด้านบนสุดนี้ เมื่อ น้ำตกโอเค
sadly, we are downstream.
เมื่อเราถึง น้ำตกแล้วเราจะ
That means even if we get there intact, we'd still need to sail up a waterfall somehow.
ตกลงไป โอเค จะรับแรงกระแทก แล้วเราก็ จะผุดออกจะขึ้นน้ำตก
The Vanir built the greatest ship that ever was, and it can fly.
แล้วมันบินได้ด้วยอ่ะ
Eastworth Yeah,
ใช่
because it was designed to fly.
เพราะว่ามันถูกออกแบบมาให้บิน
This was not.
<laughs> แม้ว่าจะไม่ใช่ก็เถอะ
Nevertheless, this is the boat we have.
ช่างมันเถอะ ตอนนี้เรามีเรือแค่นี้แหละ
Do.
แล้วเราต้องรอดไปให้ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อ้าว ชิบหาย ชิบหาย โอ้ โอ้
Oh,
อุ้ย
stop.
ตัวเราติดแล้ว
On perhaps the biggest iceberg I've ever seen.
บางทีอาจ จะมีภูเขาน้ำแข็งน่ะ
At least the fire's making heat.
อย่างน้อย ก็ไฟทำให้อุ่นได้นะ
What now?
ไงต่อ เดี๋ยวพ่อเคลียร์เองลูก พ่อเคลียร์เอง
Chopping it?
Part of them.
ให้พ่อทำงานเถอะลูก ให้พ่อทำงานเถอะ
So now the sails are loose?
อ้าว แล้วผ้าใบก็ขาดสิครับ
Just watch.
ดูซะ ดูลูกจะพูดมาก ดูลูก <laughs> ดูพ่อทำงานนะลูก เดี๋ยวพ่อแสดงฝีมือให้ดู โอเค ดันไปข้างหน้าละ
We're floating! The heat from the fires!
เฮ้ย เรา กำลังลอยขึ้น เพราะความ ร้อนจากไฟ
We're actually floating!
เรากำลังลอยขึ้น แน่นอนลูก พ่อฉลาด อะไรวะ
And we're stuck.
แล้วก็เราก็ติดอีกแล้ว อ่ะ
Not for long.
ไม่นาน หรอก
Stay with the boat.
อยู่บนเรือไว้ ไอ้หนุ่ม
Can't believe it.
ไม่อยาก จะเชื่อเลยอ่ะ
We just made a huge sky lantern.
เราบินด้วย เราเหมือนโคมไฟยักษ์บินได้ <laughs> ข้างบนใช่ไหม อ๋อ นี่ทางนี้ป่ะ นี่ไงครับ โอ้ แวะฟาร์มมาที่แวะฟาร์ม <laughs> นะฮะ แวะฟาร์มกันเรื่อยๆ ผมรู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้กลับมาที่นี่แล้ว ฉะนั้นผมจะฟาร์มให้คุ้มเลย เนี่ย ฟาร์มให้คุ้มเลยเนี่ย เยี่ยม อุ้ย อะไรอ่ะ ของ อุ้ย mythic มี burn damage เพิ่มขึ้น
Our ship's lodged on this ridge. Sure I can't help?
อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย puzzle อีกแล้ว มีกับดักหนามด้วยชิบหายแล้ว วิ่ง อุ้ย แต่มันมีกล่องนะทุกคน <laughs> คิดถูกแล้วที่มา คิดถูกแล้ว มา คิดถูกแล้วที่มา เยี่ยม อุ้ยอะไรอะ Icarus Storm เป็น Light Rune Attack ใช่ไหม อุ้ยแต่มันเบากว่านะ แต่ว่าการโจมตีเป็นแบบ อ๋อ ระยะประชิด ผมชอบอันนี้มากกว่า โอเค ไปละ อ่ะ ลงมา ขึ้นไม่ได้นี่หว่า แล้วมันให้มาทำไมวะ จะบอกนะเป็นลิฟต์ข้างบนด้วยเหรอ ลองดูนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน อย่าบอกนะข้างบนมีของอะ ไม่ใช่ลงล่างเหรอ อ๋อ มันให้ลงล่าง อ๋อ เอาไป เอา มันคือทางกลับนะครับ เอาช่างมัน <chuckles> ทางกลับก็ไว้ก่อน เอาตรงนี้ก่อน เฮ้ย ทำไงวะ อ๋อ แสดงว่าเดี๋ยวค่อยขึ้นมาเหรอ หรือไงวะ เดี๋ยวนะ น่าจะต้องงอตรงนี้ นะ ฟาร์มของหมดแล้วฮะ <chuckles> โอเค อุ๊ย หูแตก
That did it!
ได้แล้ว เรากำลัง หลุดมาแล้ว
Wait for me there.
รอข้าก่อน อุ๊ย หลังเข้า หลังเข้า อุ๊ย ไม่ใช่ทางเรา โอเค ขึ้นไปก่อน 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 หนีก่อนนะครับ หนีก่อน
Atreus.
artesus
I can help?
ข้าช่วยได้เหรอ
Together now.
ร่วมมือกันตอนเนี้ย <chuckles> ช่วยพ่อก่อน โอ้โห ผมมั่นใจว่า artesus ต้องมีแรงเหมือนพ่อในอนาคตแน่ๆ นี่ไง โอ้โห <chuckles> ช่วยกันยก แรงพ่อ 99% แรงลูก 1% ดีมาก
We did it! We're free!
เรารอดแล้ว เอามุมกล้องไปแล้วเมื่อกี้
We are going to get out of here.
เรากำลังจะออกจากที่นี่แล้ว
Face me, Father!
เผชิญหน้า
It is time to end this!
ข้า ได้เวลาจบแล้ว
Yes, my son.
ได้เลย ลูกชายข้า
It is time.
นี่ได้เวลาแล้ว
No.
ไม่นะ
It's that voice again.
เสียงนั้นอีกแล้วอ่ะ
Do you know who that is?
ท่านรู้นั่นคือใครเหรอ
I
ข้า
do not know.
ไม่รู้จักหรอก Sky of Helheim Helheim นะครับ อุ๊ย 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 อะไร อะไร จับไว้ ดูนะครับ อาวุธน้ำแข็ง มีประโยชน์มากน้ำแข็งกูตอนนี้สับหมดอะ <chuckles> เฮ้ย ยิงมันลูกยิงมัน สวยลูก เอางงดิมึง งงดิ อะไร อะไรน้อง อะไร ปุ๊บ เปาะแปะ มึง มาลงเลยมึง เอาเด้งไป กลับมาขวาน โอเค เอามันจะดับไฟแล้ว เฮ้ย ยังอย่าหวังจะดับไฟกู อย่าหวัง เอาขวาน ขวานหาย ควงดีกว่า ควงดีกว่า มึงทำอะไร เรียบร้อย ยิงมาลูก ยิง เสกหมาลูก เสกหมา เสกหมา นั่นแหละ หมา3ตัวช่วยกันทำมาหากินหน่อย เรียบร้อย หมามีประโยชน์มาก ทำอะไร ยุ่งอะไรกับไฟกู ยุ่งอะไรกับไฟกู หมุน หมุนกูหมุนเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งกับไฟบ้านกู หมุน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  ลูกคางสว่านไฟฟ้า ส่วนอุ้ย สมอมาอุ้ย ใครโยนสมอเรือมาวะ โอ้โหเรือกูพังอุ้ย อุ้ย มึง ไม่ต้องขึ้นมา ลงไปมึงอุ้ยอุ้ยโอ้ยอุ้ยโอ้โหแลกกันวะ แลกกันวะแลกกันเนาะแลกกันเนาะแลกกันมาละมึงอะ เฮ้ยหลบได้ว่ะโทษทีไอ้น้องที่หลบได้ว่ะ อะไรมึงทำอะไรมึง มานี่มึงอะไปนู่น มึงด้วยเฮ้ยไม่โดน อุ้ย มาดิมาดิเรียบร้อย เฮ้ยมีอีกมีอีกมีอีก มาเรื่อยๆเลยเว้ย ควงนี่ควง โหเยอะมากเยอะมาก มันขนอะไรกันมาวะเนี่ยคนศัตรูตอนนี้ จุดไฟกันโอเค สมอสมอสมอ โอเคเอาลงไป ไม่งั้นตายแน่ มันคงไม่เอาตัวยักษ์ขึ้นมานะว่าละ โคตรเยอะเลย เฮ้ยอะไรอะ อ๋อลม โอ้ยชนเสาชิบหายแล้ว โอเคเรือรอดอยู่
Mimir,
มีเมีย
how's the fire staying lit?
Would you believe magic?
มันจะอยู่นานแค่ไหนอะ เจ้าเชื่อในเวทมนต์ไหม ล่ะ
Or those blades?
ดาบนั่นน่ะ อ๋อ artesus ถามถึงไฟที่ดาบเรานะครับเนี่ยครับว่าไฟมาจากไหน เดี๋ยวลูกก็ได้รู้ลูก มันมีตำนานมากๆเลยดาบเล่มเนี้ย โอเครอดแล้วเว้ย โอ้ย โอเค ฝั่งนู้นก็ไฟดับ กูรู้บีไฮยูอย่าพึ่ง จุดไฟแล้วจุดไฟแล้วโอเค โอเคได้แล้วมีไฟแล้วมา รอนี่กูมีไฟแล้วรอบนี้กูมีไฟแล้ว มีไฟแล้ว ส่วนพวกมึงทำอะไร ทำอะไรอีก ติดไฟโอเคเยี่ยม ไม่ต้องเลยพวกมึงไม่ต้องยุ่งกับไฟกู กวาดหมดละกูกวาดหมดละ มันเยอะจังวะ อุ้ยแม่งมีคนปาน้ำแข็งด้วย รู้จ้ารู้อย่าพึ่ง ขยันปาจังเลยอุ๊อะไรอะเฮ้ยสมออีกแล้วโอ้โห สมอเรือกี่อันวะเนี่ย กูว่าแล้วมันโยนตัวใหญ่มาด้วย มึงก็กูว่างกันได้ไงวะเนี่ย โอ้ มึงอะไร แดกก็ไปเนี่ย มานี่มานี่ยืมหน่อย ขนาดมันก็มาแล้ว ไหนๆมึงก็มาแล้วมาลงเรือกูไปให้หมด ลงเรือกูไปให้หมด มึงก็แดกนี่ไป ข้าวเย็นนี่ กินเข้าไปเนี่ยอร่อยขวานกูเนี่ยอร่อย อืม อะไรมึงไม่ต้อง
Step out onto the bow.
อะไรอะ
Break off.
But we need to
โอ้ตอนนี้มัน
harpoon.
ไม่ดับไฟแล้วโอเค ต้องเอาสว่านต้องเอาไอ้นั่นไม่ออกสมอ โอเค อืม โอเค สวยมากลูกโอเค เฮ้ยอะไร อะไรมึงอะไรมึง โหเลือดกู ทุกคนเลือดผมโอ้สุดๆเลย โอเคมา ยกทั้งออกไปแล้วกันออกไปทั้งเรือเลย ออกไปทั้งเรือเนี่ย ไป ไม่ต้องมีแล้วส่วนหน้าเรือเนี่ย โอเคโอ้ถึงสะพานแล้วทุกคนจะได้กลับแล้วนะครับวิหารเทียอยู่ข้างหน้า
It is time, my son.
ถึงแล้วเว้ย ได้เวลาแล้วไอ้ ลูกชาย
Look around at what you have done.
ลองมองสิ่งรอบๆสิว่าจะทำอะไรไป อุ้ยซุส จะพักสาม เฮ้ยนั่นมันเราสมัยหนุ่มๆนี่หว่า โอ้โห ก็มาดิครับ รัวหมัด โอ้โห โอ้ย โอ้
Come on, we gotta go!
ไปเร็วต้องไปแล้วเจ้าเห็นแล้วนี่
There's no time, look!
ไม่มีเวลาแล้วดูก่อน ฮะ อุ๊ยชนรูปปั้นเทียโอ้โห ลอยลำมาเกิน มา โอ้ โหพวกลังติดไฟลงมาแล้วไม่นะ
I have a plan!
ข้ามีแผนแล้ว
Jump!
กระโดด โอ้ โอ้ยทะลุหลังคาลงมาเลย โอ้ โอเค เยี่ยมรอดละ เรือลำนั้นก็ลอยต่อไปนะครับ <laughs> ให้มันตกอยู่ในนรกนั่นแหละ
That was your plan?
นี่คือแผนเจ้าเหรอ
You're both cracked!
พวกแกทั้งคู่เป็นบ้าจริงๆ
We are leaving this realm.
เราจะออกจากมิตินี้ละ
Now.
เดี๋ยวนี้เลย
As long as we didn't wreck our way back.
อย่างน้อยทางกลับบ้านเราก็ไม่พัง โอเคครับผม <laughs> โคตรเดือดเลย ก็หมดตาพาไปแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยว part หน้าเรามากลับบ้านกัน โอเคฮะ ไว้เจอกัน part หน้าครับผมสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ